เป็นคนกลัวกล้องต่อไป เพราะไม่รู้สิ่งนี้ ก่อนอื่นนะคะ สาต้องบอกก่อนนะคะ ว่าสา เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ นะคะ สาเชื่อว่าหลายๆคนเนาะที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ในปัจจุบันที่กลัวการออกกล้องกลัวการไลฟ์สดนะคะ ก็ยังมีอีกค่อนข้างเยอะและก็คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะคะ ที่กำลังจะเข้ามาสร้างตัวตนนะคะ มาขายของในโลกออนไลน์ที่ยังกลัวกล้องก็มีอีกไม่ใช่น้อยค่ะ แต่สาอยากบอกแบบนี้นะคะว่าในตอนนี้ปีนี้พศนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณจำเป็นมากๆที่จะต้องออกกล้องออกมาอยู่หน้ากล้อง ให้คนได้เห็นหน้าเราเยอะที่สุดนะคะ อ่า แม่ค้าออนไลน์จ๋าทั้งมือเก่ามือใหม่มือเก่าหรือว่าสายยิง ad ที่แบบว่าเป็นมือเก่านะคะมือเซียนยิง ad ทั้งหลายนะคะ บอกเลยนะคะ คุณอย่ามัวแต่ยิง ad อยู่ข้างหลังบ้านเนาะ เออให้ออกหน้ากล้องด้วยนะ เพราะว่ามันจะสร้างค่า engagement ทำให้เพจของคุณมีค่า engagement ที่สูงมากๆเลยนะคะ นะคะ และซึ่งสาเชื่อนะว่าสายยิง ad ทั้งหลายอ่ะ เออ รู้ดีว่าสถานการณ์การแข่งขันช่วงเนี้ยมันเป็นยังไง มันค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบรุนแรงมากเลยนะ เพราะสาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นสายยิง ad นะคะ ก็ ก็จะรู้ตรงส่วนนี้ เออ ถ้าใครเป็นสายยิง ad นะ คุณมาช่วยแบบว่า confirm ใต้คอมเมนต์หน่อยว่าถ้าจริงก็พิมพ์จริงนะ โอเคไหมคะ อ่า นะคะ และนอกจากค่า engagement ของเพจของเราที่มันแบบว่าสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ และนอกจากนั้นนะ ยังจะช่วยในเรื่องของสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะทำให้ลูกค้า ไว้เนื้อเชื่อใจเรามีความมั่นใจในตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเขาเห็นหน้าเราแล้วเนาะ เออ พอความไว้วางใจมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะ อัตราการซื้อซ้ำอะค่ะ มันก็จะเพิ่มปริมาณขึ้นด้วยนะคะ ในกรณีที่คุณเป็นสินค้าที่แบบว่าใช้แล้วหมดไปเนาะ นะคะคุณถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สาฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะ และฝากกดติดตามสาสานะคะ เพื่อรับสาระความรู้ แนวคิดกำลังใจดีๆได้นะคะ จากเพจสาสากิฟฟลีนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ